อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็เปิดรายการในเช้าวันนี้ด้วยรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2558 ค่ะวันนี้เป็นวันแรม 14 ค่ำเดือน 6 ปีมะแม่นะคะพบกันในเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์นั้นคิดว่าท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการก็ทราบดีว่าดิฉันก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังแล้วก็ทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังทางบ้านในการที่จะสนทนาธรรมะหรือที่เรียกกันว่าสากัจฉากับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกนะคะตามหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติ สมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาที่เคร่งครัดมากๆแล้วก็เป็นที่ ชื่นชอบแล้วก็ศรัทธาที่จะไปอบรมกันเป็นประจำทุกเดือนที่ทางวัดป่าดอนหายโศกได้จัดขึ้นนะคะ เช้าวันนี้ก็อยากขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกแล้วก็เป็นองค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณกันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะเช้าวันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะนำคำถามที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้เขียนถามมาในรายการนะเจ้าค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้โยมและก็ท่านผู้ฟังท่านอื่นๆเนี่ยพลอยมีความรู้ตามประเด็นปัญหาที่เขาได้เรียนถามมาด้วยนะเจ้าค่ะเช้าวันนี้ขอนำคำถามที่คุณจักริดได้เขียนถามมาเจ้าค่ะซึ่งก็เขียนถามพระอาจารย์มาว่า คุณจักริดนั้นมีความสงสัยว่าทำไม อุทธัจจะถึงได้ไปอยู่ในสังโยชน์เบื้องสูงด้วยครับ
อืม
อันนี้ก็เรียนถามมาอย่างนี้นะเจ้าค่ะดังนั้นโยมเพื่อให้ตัวโยมเองแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านอื่นๆเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นในคำถามที่คุณจักริดถามมาก็คงจะต้องขอความเมตตาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้สักษาหรืออธิบายก่อนเจ้าค่ะว่าอุทธัจจะนี้หมายถึงอะไรแล้วก็สังโยชน์หมายถึงอะไรเจ้าค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงคำว่าสังโยชน์เนี่ยหมายถึงเครื่องร้อยรัด ในเครื่องร้อยรัดให้เราอยู่ในภพ อันนี้คือคำว่าสังโยชน์
เจ้าค่ะ
การที่สัตว์โลกเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสังสารวัฏนี้ ก็แปลว่ามันมีเครื่องรัดอยู่ ในเครื่องรึงรัด โดยคร่าวๆถ้าเรียกรวมกันไปพระพุทธเจ้าก็จะใช้คำว่าตัณหา แล้วไอ้เครื่องรัดเนี่ยเหมือนเถาวัลย์เนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
มันก็จะมีรากของมันคืออวิชชา ซึ่งไอ้กระบวนการการทำงาน ของมันเนี่ย มันก็มีอกุศลเป็นตัวหล่อเลี้ยงมี วิภวะตัณหาเป็นตัวหล่อเลี้ยงทำให้มันมารัดรึงใจของสัตว์ได้ แต่คนที่มีตัณหารัดรึงจิตใจมากก็จะยิ่งต่ำลงต่ำลงนะเป็นในทางที่เป็นอกุศลธรรม ทีนี้ในคำว่าสังโยชน์ในบางครั้งพระพุทธเจ้าก็แยกแยะแจกแจงว่าไอ้ที่รัดอยู่เนี่ย มันมีกี่เถาวัลย์กันแน่ นะมันรัดแน่นรัดลึกไม่เท่ากัน
เจ้าค่ะ
ซึ่งในจุดที่คุณจักริดถามเนี่ยซึ่งก็จะแบ่งเป็น2ส่วน นั่นคือส่วนที่รัดไว้ต่ำๆนะแล้วก็ส่วนที่รัดไว้สูง แต่ส่วนที่รัดไว้ต่ำนี่ก็คือหมายถึงว่ารัดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ส่วนที่รัดไว้สูงนี่ก็คือมันลึกแล้วมันก็แน่น
คือสลัดยากว่างั้นเถอะ
สลัดยากใช่อยู่ลึก
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ต้องมีคุณธรรมสูงขึ้นถึงจะละไอ้เจ้าเครื่องร้อยรัดเบื้องสูงตรงนี้ได้
เจ้าค่ะ
เอาทีนี้ไอ้เครื่องร้อยรัดเบื้องต่ำ ศัพท์ที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือโอรัมภาคิยสังโยชน์ นะหมายถึงว่าเครื่องร้อยรัดคือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือรัดไม่แน่น นะรัดไม่ลึก นะรัดอยู่ต่ำๆนะก็คือสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสกามราคะแล้วก็ปฏิฆะ5อย่างนี้
เจ้าค่ะแปลเป็นภาษาชาวบ้านเราว่าอะไรเจ้าคะ
สักยทิฏฐิก็คือหมายความว่าความเห็นในลักษณะที่ว่าเป็นตัวเราของเรา ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ นะกายนี้เป็นตัวเราของเรามีความเห็นแบบนี้ ซึ่งในคู่ตรงข้ามที่จะมาทำลายข้อนี้เนี่ยก็คือสัมมาทิฏฐิ แต่สัมมาทิฏฐิเนี่ยจะมีความเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนนะเป็นอนัตตาถูกไหมมีความไม่เที่ยง
เจ้าค่ะ
ความเห็นแบบนี้ก็จะมาจัดการเจ้าสักยทิฏฐิแต่สัมมาทิฏฐิก็จะมาจัดการเจ้าสักยทิฏฐิ ทีนี้ว่าคนที่มีทิฏฐิที่ถูกต้องก็ยังจะละไม่ได้นะอันนี้คือมีทิฏฐิที่ถูกต้องอยู่ก่อน แต่ทิฏฐินี่คือหมายถึงความเห็นความเข้าใจคือเข้าใจแล้วในความคิดความใคร่ครวญทิฏฐิแต่ว่ายังละจากใจไม่ได้ อันนี้คือเรื่องของทิฏฐิที่ถูกในสัมมาทิฏฐิแต่เปรียบเทียบกับสักยทิฏฐิ
เจ้าค่ะ
ในข้อที่2คือวิจิกิจฉานี่คือหมายถึงความลังเลความเคลือบแคลงความเห็นแย้งแต่ความลังเลความเคลือบแคลงในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความลังเลความเคลือบแคลงในการปฏิบัติว่ามันจะได้ผลหรอวิธีนี้มันจะถูกหรอทำไมเห็นได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้คือความลังเลความเคลือบแคลง
เจ้าค่ะ
ซึ่งมันก็จะมาตรงกันข้ามกับคุณธรรมก็คือความศรัทธาแต่ความศรัทธานั้นจะมาจัดการเจ้าวิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงไปได้
เจ้าค่ะ
เจ้าวิจิกิจฉาความเคลือบแคลงเนี่ยมันก็จะมาส่วนที่อยู่ในเรื่องของนิวรณ์ด้วยนะ คือถ้าเราพูดถึงเรื่องของนิวรณ์คือเครื่องกางกั้นทำปัญญาให้ถอยกำลังทำให้จิตให้ไม่เป็นสมาธิ ก็จะมีเจ้าตัววิจิกิจฉานี้อยู่ด้วย ในวิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงความเห็นแย้งความไม่ลงใจ
อืมเจ้าค่ะ
บางคนก็จะแปลว่าความสงสัย
คือ เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้สงสัยแบบมีคำถามชนิดที่เป็นกุศลธรรมอย่างนี้ก็มี แต่ที่วิจิกิจฉานี่คือสงสัยถามแบบหาเรื่อง นะถามแบบว่าไม่เชื่อ นะเลยถาม
อืมเจ้าค่ะ
คือไม่ใช่ถามเพราะว่าเชื่อ แต่ถามเพราะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแถมจะลองดีอีกอะไรอย่างนี้นะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ลักษณะนั้นคือวิจิกิจฉา
เจ้าค่ะ
คือจะต้องให้เห็นความแตกต่างระหว่างอย่างคนที่มีศรัทธามากแล้ว แต่ว่าถามเอ๊ะตรงนี้เป็นยังไงสมาธิแบบนี้ถูกไหมอันนี้คือไม่ใช่ลักษณะของสงสัยแบบวิจิกิจฉา
เจ้าค่ะ
แต่เป็นคำถามทั่วๆไปก็สามารถทำได้ นะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในข้อที่3คือศีลพัตตปรมาส นะคือความประพฤติอย่างลูบๆคลำๆทำอย่างงมงาย ทำอย่างชนิดที่เรียกว่า ไม่ได้หวังหลุดพ้นหรือว่าหวังหลุดพ้นในเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง นะทำแบบชนิด ไม่จริงจังพอสาบานน้ำไม่ตาย
เจ้าค่ะ
ในลักษณะนี้คือศีลพัตตปรมาส
อืมเจ้าค่ะ
สิ่งที่จะมาทำให้เจ้าศีลพัตตปรมาสนั้น หมดสิ้นไปก็คือการเชื่อเรื่องของกรรม มีความเข้าใจเรื่องของกรรมที่ถูกต้อง แต่คือคนที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นที่ถูกต้องแล้วเขาก็จะละสักกายทิฏฐิได้ละวิจิกิจฉาได้ละศีลพัตตปรมาสได้
เจ้าค่ะ
แต่คุณธรรมของคนที่จะทำตรงนี้ได้ แน่นอนต้องมี ศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระสงฆ์แล้วก็มีศีล อันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าแต่สี่อย่างนี้เขาเรียกว่าโสตาปฏิยังคสี โสตาปฏิยังคสีนี่ก็คือคุณธรรมสี่อย่างของผู้ที่จะไปถึงกระแส
อืมเจ้าค่ะ
นะผู้ที่ถึงกระแสแล้วไอ้เครื่องร้อยรัดที่จะทำให้เขาอยู่ในภพเนี่ยสามอย่างนี้มันจะสลัดหลุดออกได้
อืมเจ้าค่ะ
นะทำให้การอยู่ในภพของเขาเนี่ยจะอย่างมากแค่7ชาติ อย่างมากแค่7ชาติ
อันนี้เป็นอันเดียวกับโสดาบันไหมเจ้าคะ
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อเจ้าค่ะ
นะโสดาบันก็สามารถที่จะละ3อย่างนี้ได้
เจ้าค่ะ
แต่ที่ไอ้การละเนี่ยก็จะเป็นขั้นเป็นตอนไปนะ คือหมายความว่าไอ้นี่มันรัดอย่างชนิดที่ว่าตื้นๆรัดไม่แน่นเท่าไหร่ทำความเข้าใจให้ถูกมีความมั่นใจมีความศรัทธาก็หลุดออกได้
อืมเจ้าค่ะ
นะมันก็รัดเราไม่ได้ละ นะอันนี้คือ3อย่างแรก ในอีก2อย่างถัดมาที่ยังเป็นส่วนในสังโยชน์เบื้องต่ำ ก็คือเรื่องของความอยากในกาม ในกามราคะความพอใจความรักใคร่ในกาม อันที่ 5คือปฏิฆะนั่นคือความขัดเคือง
เจ้าค่ะ
ความพอใจในกามก็อย่างเช่นว่ายังพอใจ ยินดีในความสุขที่เกิดทางตาทางหู นะพอใจยินดีตรงนี้อยู่ แต่ความพอใจยินดีตรงนี้
เจ้าค่ะ
มันก็จะทำให้เราต้องไปอยู่ในกามภพ ก็ยังจะต้องมีเกิดอีกละ นะส่วนในข้อที่5คือความขัดเคืองแต่ซึ่ง2อย่างถัดมานี้ถ้าเรามีคุณธรรมสูงขึ้นไป
อืม
โดยความเป็นอนาคามีเนี่ยก็จะสามารถละ2อย่างนี้ได้
เจ้าค่ะ
และ2อย่างนี้ก็คือเรื่องกามราคะกับปฏิฆะได้ ใน5อย่างแรกนี้ก็เรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์หมายถึงสังโยชน์เบื้องต่ำ ก็คือมันรัดตื้นๆรัดไม่ลึกรัดไว้หลวมๆนะหลวมๆนี่ก็แน่นพอสมควรละทำให้เรามาตลอดสังสารวัฏนี้แล้วนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าบอกว่าขั้นที่ลึกลงไปอีกนั่นแน่นขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกพระพุทธเจ้าใช้ศัพท์ว่า อุทธัมภาคิยสังโยชน์ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ก็คือสังโยชน์เบื้องสูง นะตรงนี้แหละที่คุณจักรีถามว่าทำไมอุทธัจจะเนี่ยถึงว่าอยู่ในสังโยชน์เบื้องสูงนี่ก็เรากำลังเข้าถึงจุดนี้ละ
เจ้าค่ะ
นะเพราะมันเป็นของสูงคุณเตือนใจ นะในเรื่องของของสูงที่มันรัดลึกรัดแน่นแล้วก็รัดอย่างสูงนะรัดตรงหัวเราเลยล่ะ
เจ้าค่ะ
ก็คือว่ามีอยู่5อย่าง นะรูปราคะ นะนี่อันที่1นะ2อรูปราคะ3มานะ4มานะนี่คือหมายถึงว่าความถือตนถือตัวแต่ฉันยังเป็นตนเป็นตัวอยู่
เจ้าค่ะ
อันที่4คืออุทธัจจะนั่นคือความฟุ้งซ่าน และ5คืออวิชชา ในเรื่องของมานะเนี่ยมันจะต่างกับสักกายทิฏฐิตรงหนึ่งตรงสักกายทิฏฐิเนี่ยคือความเห็นเฉยๆความเห็นว่ายังเป็นตัวเราของเราอยู่ถ้าคุณเปลี่ยนความเห็นได้แต่คุณอาจจะยังละมานะไม่ได้ ไอ้มานะนี่แหละที่ว่าเป็นตัวตน มันยังรัดเราอยู่เรายังมีความเห็นแบบนี้อยู่ นี่คือส่วนข้อที่3ของเบื้องสูง คือมานะ
เจ้าค่ะ
นะทีนี้ความฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องของสมาธิละคุณเตือนใจ แต่ถ้าเราจะดูใน10ข้อนี้เนี่ยสังโยชน์10ข้อเนี่ยนะมันจะมี2อันที่อยู่ในนิวรณ์ นิวรณ์นี้เป็นธรรมอีก ชุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าอธิบายถึงความที่จะทำให้จิตไม่เป็นสมาธินะ
อืมเจ้าค่ะ
ความที่จะทำให้จิตไม่เป็นสมาธิ ในนิวรณ์5อย่างเนี่ยจะมีอุทธัจจกุกุจจะนี่คือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ในความฟุ้งซ่านรำคาญใจแล้วก็วิจิกิจฉาถูกไหม ซึ่งในความฟุ้งซ่านในนิวรณ์กับความฟุ้งซ่านในสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยความละเอียดความลึกความสูงเนี่ยมันต่างกัน
อืมต่างกันตรงไหนเจ้าคะ
ต่างกันตรงไหน ตรงที่ว่าอุทธัจจกุกุจจะเนี่ยในนิวรณ์จะทำให้จิตไม่เป็นสมาธิ จะทำให้จิตไม่เป็นสมาธินะแต่อุทธัจจะในเครื่องร้อยรัดเบื้องสูงเนี่ยยังมีอยู่ได้แม้แต่ในคนที่มีสมาธิด้วย นะตัวอย่างเรื่องนี้เห็นได้ชัดเจนในสมัยพุทธกาล
อืมเจ้าค่ะ
ตอนนั้นท่านพระอนุรุทธะเนี่ยไปหาท่านพระสารีบุตร ท่านพระอนุรุทธะนี่ตอนนั้นก็ยังไม่บรรลุธรรมนะ ก็เลยไปหาท่านพระสารีบุตรเล่าให้ท่านพระสารีบุตรบอกว่าตัวท่านพระอนุรุทธะเองเนี่ย ตรวจดูโลกธาตุ1,000ด้วยทิพยจักษุแต่คนมีตาทิพย์นะท่านพระอนุรุทธะเนี่ย
อืม
เป็นเลิศใน
ถือว่าสูงแล้วนะเจ้าค่ะ
ใช่ตาทิพย์นี่คุณจะต้องมีสมาธิขั้นสูงแล้วก็น้อมจิตไปเพื่อทิพยจักษุแล้วคุณถึงจะเห็นสิ่งต่างๆได้ด้วยตาทิพย์ถูกไหม
เจ้าค่ะ
ปรากฏว่าท่านพระอนุรุทธะเนี่ยตรวจดูโลกธาตุ1,000ด้วยทิพยจักษุ แล้วก็ปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อนมีสติไม่ลืมหลงมีกายสงบระงับไม่กระวนกระวายมีจิตเป็นหนึ่งแล้วแต่ทำไมถึงยังไม่บรรลุสักที เนี่ยไปถามกับท่านพระสารีบุตร
อืม
ท่านพระสารีบุตรอธิบายอย่างนี้คุณเตือนใจ บอกว่าการที่ท่านพระอนุรุทธะเนี่ย ตรวจดูโลกธาตุ1,001ด้วยทิพยจักษุเนี่ย การที่คิดว่าตัวเราไปตรวจดูเขาเนี่ยอันเนี้ยเป็นมานะของท่าน ยังมีฉันเนี่ย
อืมเจ้าค่ะ
ยังมีฉันอยู่ใช่ไหม
อืมฉันเห็นฉันเห็น
ยังมีตัวเราอยู่ ใช่ ยังเป็นมานะอยู่
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วการที่ท่านพระอนุรุทธะเนี่ยคิดว่า เราปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่นไม่ลืมหลงมีกายสงบระงับไม่กระวนกระวายมีจิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียวเนี่ยอันนี้เป็นความฟุ้งซ่านของท่าน เป็นอุทธัจจะของท่าน แต่ฟังดูแล้วมันเหมือนกับงงๆนะว่าเอ๊ะทำไมเป็นสมาธิแล้วยังมีความฟุ้งซ่านอยู่
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะยังไม่เป็นงั้นอ่ะ
อืม มีได้ยังไงเจ้าค่ะ
ใช่ตรงนี้คือความละเอียดอย่างเช่นว่าคนที่มีจิตเป็นสมาธิอย่างขยันขันแข็งทำการงานนะจดจ่ออยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เอาเช่นว่าคุณเตือนใจทำงานสักอย่างใดอย่างหนึ่งหรือท่านผู้ฟังทำงานสักอย่างใดอย่างหนึ่งเรียนหนังสือก็ตามหรือว่าทำงานในที่ทำงานก็ตาม การที่เราทำงานอยู่อย่างเดียวแล้วเราจดจ่อในงานของเราเนี่ยอันนี้จิตใจเราเป็นสมาธิแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้แบบทำลุยทำสู้ทำไม่หยุดหย่อนทำชนิดที่เราบอกว่าทุ่มเต็มที่นะตรงเนี้ย
ลุยงานเต็มที่นะเจ้าค่ะ
นี่คือความฟุ้งซ่าน
อืมเหรอเจ้าค่ะ
นะคือจิตมันไม่สมดุล มันจะแบบว่าเป็นความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปสักหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังอยู่ในสมาธิอยู่แต่มันเกินไปหน่อยหนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะของความฟุ้งซ่านคือแบบทำเต็มที่เลยนะมันเลยแบบฮึดฮัดขึ้นมาไม่ระงับยังไม่เรียบร้อย นะเราก็
ไม่สงบว่างั้นเถอะ
ใช่
เจ้าค่ะ
แล้วการที่ท่านพระอนุรุทธะเนี่ยยังคิดว่าเอ๊ะทำไมจิตเรายังไม่พ้นจากอาสวะนี่เป็นความรำคาญใจ นะกุกุจจะคือความรำคาญใจเอ๊ะทำไมฉันยังไม่บรรลุอย่างเงี้ย นะความคิดอย่างเงี้ยมันเป็นความรำคาญใจซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะ
อืมเจ้าค่ะ
เป็นเรื่องที่ละเอียดมากมีในจิตของคนที่เป็นสมาธิ ในจิตมีสมาธิแน่นอนท่านพระอนุรุทธะตรวจดูอย่างนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ละเอียด นะเป็นของสูง นะมันรัดได้แม้อยู่ในสมาธิของเรา ในสมาธิของเราเนี่ยไม่มีกิเลสก็จริง นะพระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่มีสมาธิเนี่ยเป็นที่หลบภัยของมารถูกไหมมารไปไม่ได้ นะราคะโทสะโมหะนี่มันดับไป
เจ้าค่ะ
นะมันไม่มีนะจิตใจเราอาจจะไม่ได้มีความกระเพื่อมใดๆแต่ตัณหานี่มันรัดรึงอยู่แน่นอน
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งตัณหาที่มันมารัดอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยก็คือเป็นมานะบ้างเป็นอวิชชาบ้างเป็นตัณหาเป็นอุทธัจจะเป็นพวกนี้ แต่บางทีเรามีรูปราคะด้วยซ้ำนะรูปราคะเนี่ยคือความพอใจอยู่ในฌานสมาธินั้น แต่คุณมีความพอใจในสมาธิอ่ะแหมนั่งสมาธิแล้วมันสุขจังเลยสุขจังเลยเนี่ย
อืมอืมเจ้าค่ะ
ไอ้ความสุขจังเลยสุขจังเลยเนี่ยทำให้จิตมันเศร้าหมอง มันยังไม่บริสุทธิ์
อืมเจ้าค่ะ
ยังไม่บริสุทธิ์แต่ว่าถามว่าดีไหมก็ดีเป็นความสุขที่ควรเสพแต่เป็นความสุขที่พระพุทธเจ้าสนับสนุนให้เสพทำแล้วดีแต่มีโทษไหมมีแต่ถ้าเปรียบเทียบคุณกับโทษแล้วนะคุณมันมีมากกว่าโทษมันมีน้อยกว่า
เจ้าค่ะ
นะถ้าเราจะกลับไปเปรียบเทียบสัดส่วนระหว่างเรื่องของความสุขทางตาทางหูความสุขทางกามใช่ไหมความสุขจากกินข้าวอร่อยอากาศดีๆเย็นสบายพวกนี้นะความสุขแบบนั้นเนี่ยมีคุณไหม
เจ้าค่ะ
มีคุณนิดเดียวแต่โทษมันมากมายมหาศาล นะถ้าเราจะเปรียบเทียบกันไปเสพความสุขชนิดที่เป็นกามอันนั้นไม่ดี นะมันไม่ดีเลยเพราะว่าโทษมันมากความสุขมันน้อย
เจ้าค่ะ
แต่ถ้า
เจ้าค่ะ
มาเสพความสุขชนิดที่เกิดจากในภายในเป็นความสุขจากสมาธิ ดีไหมดีนะประโยชน์มากด้วยแต่โทษมีไหมมี
ก็มีอยู่เหมือนกัน
นะ มีอยู่แต่มันน้อย
เจ้าค่ะ
นะถ้าเปรียบเทียบดูสัดส่วนตรงนี้คนฉลาดเนี่ยเขาก็จะเอาของที่มีโทษน้อยเอาของที่มีคุณมากแต่คนฉลาดเขาจะเลือกตรงนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
รู้จักวินิจฉัยเพราะฉะนั้นในจุดของที่ถ้าเราจะมาดูว่าเอ๊ะสมาธิฉันมีดีแล้วทำไมฉันยังไม่บรรลุ นะมันก็อาจจะติดอยู่ในพวกนี้ลักษณะของท่านพระอนุรุทธะนี่แหละ นะขณะที่มีตาทิพย์ด้วย นะมีสมาธิตั้งมั่นด้วยแต่ก็ยังมีอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านยังมีกุกุจจะคือความรำคาญใจยังมีมานะรัดรึงอยู่ จิตใจก็เลยยังไม่บรรลุ
อืมเจ้าค่ะ
ทีนี้พอท่านพระอนุรุทธะละทำสามอย่างนี้ได้ นะคือไปนั่งสมาธิหลีกเร้นอยู่ผู้เดียว นะทำพิจารณาดูให้รอบคอบอันนี้มันไม่ดีก็เลยละเสียเอาความยินดีในสมาธิก็ไม่เอา ความยินดีในสมาธิที่เป็นชั้นอรูปฌานก็ไม่เอาแต่ความที่จะมาถือตัวว่าฉันไปตรวจดูความเป็นชั้นตรงนี้ก็ไม่เอาแต่ความที่จะมาคิดว่าทำไมฉันยังไม่บรรลุความคิดนี้ก็ไม่เอา ความที่จะปรารภความเพียรมากเกินไปนะไปเที่ยวดูนั่นดูนี่ก็ไม่เอาอย่างเงี้ย นะไม่เอาสิ่งนั้นนะมีความละเอียดลงไปให้เห็นแง่มุมต่างๆเหล่านี้นะท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาสามารถละอาสวะได้ล่ะ
อืมสาธุเจ้าค่ะก็เรียกว่าต้อง
ในจุดนี้
ทำให้บริสุทธิ์จริงๆแล้วก็ไม่มีทั้งวิจิกิจฉาไม่มีนู่นนี่นั้นที่เป็นมานะอะไรวางได้อย่างแท้จริงทั้งหมดนั่นก็คือการบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้นะเจ้าค่ะ
ใช่ ทีนี้ในส่วนคำถามของคุณจักริดที่ถามว่าทำไมมันถึงไปอยู่ในเบื้องสูงนะอันนี้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อาตมาคิดว่าคงจะ มาเปรียบเทียบกับเรื่องของนิวรณ์แน่ เพราะว่านิวรณ์เนี่ยมันเป็นต่ำๆเลยคำว่าต่ำนี่คือหมายความว่ามันจะต้องเป็นด่านแรกที่คุณจะต้องเจอ
อืมเจ้าค่ะ
ในการที่คุณจะเริ่มฝึกการทำสมาธิที่เป็นรูปแบบนะ
เจ้าค่ะ
คือคนถ้าทดลองดูอ่ะฉันหลับตาดู
อืมเจ้าค่ะ
จะทำจิตให้เป็นสมาธิเป็นอารมณ์เดียวแหมไม่เคยทำสมาธิเลยจะทำจิตให้มีความสงบบ้างหลับตาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันคิดล่ะ คิดเรื่องอดีตอนาคตไอ้นี่มันความฟุ้งซ่านนี่นา
อืม อืมเจ้าค่ะ
เฮ้อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านเนี่ย เอ๊ะทำไมมันไปอยู่ในสังโยชน์เบื้องสูงมันน่าจะเจอตั้งแต่แรกๆแล้ว อันนี้คือจึงต้องบอกว่า
อืมเจ้าค่ะ
ความหยาบความละเอียดมันต่างกัน
เจ้าค่ะ
นะความหยาบความละเอียดต่างกันแต่ใช้ศัพท์เดียวกันนั่นแหละเพราะว่าธรรมชาติของไอ้ธรรมอันนี้นะมันเป็นอย่างนี้ นะทำให้จิตใจเรามันแบบ ไม่สมดุลไม่นิ่ง
เจ้าค่ะ
คือถ้าเราจะเปรียบเทียบยกตัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกับเวทีใช่ไหม เรามีเวทีอยู่เวทีหนึ่งเนี่ย นักแสดงเขาก็แสดงบนเวที อันนี้คืออยู่ในกรอบนะถ้าเราจะเปรียบเทียบเขตของเวทีอันนี้คือกรอบของสมาธิ ในกรอบของสมาธิแน่นอนคนอยู่บนเวทีอาจจะเต้นบ้างเดินไปตรงนั้นบ้างเดินไปตรงนี้บ้างแต่ก็ยังอยู่ในกรอบของสมาธิแต่ถ้าออกนอกเวทีนี่คือออกนอกสมาธิละแต่จะไปคิดเรื่องบ้าบอไม่ถูกต้องละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้คือหมายความว่าถ้าเราออกนอกกรอบเวทีนะคือไปเป็นนิวรณ์
อืม
มีความฟุ้งซ่านชนิดที่เรียกว่าเป็นนิวรณ์อยู่ออกนอกกรอบจิตไม่เป็นสมาธิ แต่ถ้าอยู่ในสมาธิคืออยู่ในกรอบของเวทีอยู่ อยู่ในสมาธิอยู่แต่จะเดินไปเดินมาอันนี้ก็ยังมีความฟุ้งซ่านที่เป็นอุทธัจจะชนิดที่ยังเป็นเบื้องสูงเพราะมันยังอยู่ในกรอบของสมาธิ ทีนี้ว่าถ้าคนแสดงอยู่บนเวทียืนนิ่งเลย นะไม่เอาอะไรทั้งสิ้นไม่เดินไปไหนมาไหนอันนี้คืออุทธัจจะเนี่ยมันระงับไป ถึงแม้เวทีจะใหญ่ก็ตามนะแต่ก็ยืนนิ่งไว้
เจ้าค่ะ
นะคือไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย อันนี้คือลักษณะของความฟุ้งซ่านที่มันไม่มี
อืมเจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
นี่คือความละเอียดความหยาบมันก็จะแตกต่างกันไปแต่ใช้ศัพท์เดียวกันตรงนี้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะก็สรุปว่าคำว่าอุทธัจจะนี่ก็มีทั้งอุทธัจจะที่อยู่เบื้องต่ำแล้วก็เบื้องสูงด้วยถูกไหมเจ้าคะ
ไม่ใช่เบื้องต่ำในสังโยชน์เบื้องต่ำนะ เพราะว่าสังโยชน์เบื้องต่ำไม่มีอุทธัจจะนะแต่นี่คือพูดถึงนิวรณ์
เจ้าค่ะ
นิวรณ์คือเครื่องกางกั้นทำจิตให้ไม่เป็นสมาธิ จะมีคำว่าอุทธัจจะอยู่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ซึ่งคนที่จะได้สมาธิเนี่ยเขาจะต้องข้ามอุทธัจจะตรงนี้ไปก่อน
เจ้าค่ะ
นะอุทธัจจะที่อยู่ในนิวรณ์ก่อน แต่มันก็ยังมีอุทธัจจะที่อยู่ในสังโยชน์ นั่นคืออย่างสมมติโสดาบันอะโสดาบันนะเข้าสมาธิ นะคุณจะต้องข้ามไอ้เจ้านิวรณ์ได้อยู่แล้วถูกไหม แต่ทำไมยังถูกรึงรัดอยู่ด้วยอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านที่ยังเป็นสังโยชน์เบื้องสูงอยู่
เจ้าค่ะ
ก็ตรงนี้คือความละเอียด
อืมเจ้า
มันต่างกัน นะมันเป็นของสูงอย่างที่อาตมาว่าเนี่ย มันรัดอยู่ลึกนะความละเอียดตรงนี้มันมีอยู่ในสมาธินั่นเอง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเจ้าค่ะลึกซึ้งมากเลยทีนี้โยมอยากขออนุญาตกราบนมัสการเรียนถามเพิ่มเติมนะเจ้าค่ะว่า
อืม
สำหรับคนที่ทำสมาธิเนี่ยเจ้าค่ะ ในครั้งสุดท้ายที่โยมได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าดอนไหโศกนะเจ้าค่ะ
อืม
ช่วงแรกๆเราก็ปิดวาจาแหละ7วันแรกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพอเปิดวาจาแล้วแล้วก็พอเลิกคอร์สเนี่ยก็มีคนที่ไม่รู้จักกันนะเจ้าค่ะ
อืม
แต่เขาก็ปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกันนี่แหละมาถามโยมว่า แบบทำไมโยมนั่งได้นานมากเลยแล้วก็เพราะว่าเวลาหลังจากที่พระอาจารย์ตีระฆังแล้วโยมก็ยังนั่งต่ออย่างเงี้ยเจ้าค่ะบอกโอ้นั่งต่อดีมากเลยแบบว่าทำไมตัวเขาเนี่ยนั่งเนี่ยไม่มีสมาธิเลยเขาว่าอย่างนั้นนะเจ้าค่ะแล้วก็จะปวดเมื่อยตรงนั้นตรงนี้อุ๊ยกว่าจะหมด1ชั่วโมงนี้แทบแย่เลยแต่ทำไมเราถึงได้เป็นไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยโยมก็เลยตอบไปว่าพอดีโยมเคยมาปฏิบัติก่อนก็เลยทำได้อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะโยมก็เลยอยากจะขอถามพระอาจารย์ตรงนี้นิดนึงนะเจ้าค่ะว่าการที่คนมานั่งสมาธิแบบอยู่ในรูปแบบทุกอย่างเลยนะเจ้าค่ะที่ทางวัดเราสอนเนี่ยแล้วมันไม่เกิดสมาธิเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเจ้าค่ะ
อ๋ออันนี้แน่นอนว่าเรื่องของนิวรณ์มากั้นเอาไว้ แต่ทีนี้อะไรเป็นเหตุให้นิวรณ์เขาเกิด
เจ้าค่ะ
แต่นิวรณ์เนี่ยเป็นธรรมชาติที่มีอาหารเอานิวรณ์ก่อนนะนิวรณ์คือเครื่องกั้นทำให้จิตเราไม่เป็นสมาธินะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ไอ้เครื่องกั้นเนี่ยมันต้องมีเหตุทุกอย่างมีเหตุปัจจัยหมดในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ทุกอย่างมีเหตุปัจจัยอะไรทำให้นิวรณ์เกิด นั่นก็คือเวลาที่เราไปพูดชั่วคิดชั่วทำชั่ว นั่นจะทำให้นิวรณ์มันเติบโตขึ้นมา นิวรณ์เนี่ยคือความคิดจิตใจบางทีมันไปคิดในเรื่องทางกาม ในเรื่องความอยากกินแบบนี้อยากอยู่แบบนี้อยากเป็นแบบนี้อันนี้คือกามแบบความคิดที่มันจะส่งออกไปในทางตาหู นะหรือสองความคิดในทางเบียดเบียนนะไม่พอใจบ้างความคิดอาฆาตมาตร้าย
เจ้าค่ะ
นั่นก็คือบางทีเราอยากได้แต่เราไม่ได้มันก็มีแบบจื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยนะไอ้ความจื้อความจี๊ดขึ้นมาเนี่ยนี่เป็นลักษณะของพยาบาท
เจ้าค่ะ
นะหรือบางทีก็ง่วงซึม ง่วงแบบไม่มีเหตุผลน่ะอยู่มันจะง่วงง่วงแล้วก็หลับไปไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวแต่ทั้งที่นอนพอแล้วบางคนก็เป็นอย่างนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะข้อ 3นี้ก็มีหรือว่าความฟุ้งซ่านรำคาญใจแล้วก็ความเคลือบแคลงเห็นแย้ง
อืม
นั่นข้อ4ข้อ5ทีนี้เหตุปัจจัยอะไรทำให้เรามีเครื่องร้อยรัดตรงนี้ออกไหม เหตุปัจจัยอะไรทำให้เรามีนิวรณ์นั่นคือเรื่องการกั้นตรงนี้แน่นอนว่ามันเกิดจากอกุศลธรรมนะผู้ชั่วคิดชั่วทำชั่วอันนี้จะทำให้นิวรณ์มันเกิดขึ้นได้มาก แต่แค่นั้นยังไม่พอบางทีเราก็ไม่ได้รักษาศีล
เจ้าค่ะ
นะหรือบางทีแอบคุยกัน นะเขาให้หลีกเล่นแต่ว่าเราไม่หลีกเล่น หรือบางทีกินมากเกินไปกินมากนี่ก็ง่วงได้
อืมเจ้าค่ะ
นะหรือบางทีไม่รู้จักในการที่จะสำรวมอินทรีย์นะชอบส่องดูคนนั้นเขาทำอะไรคนนี้เขาทำอะไรแต่จิตใจมันส่งออกตลอดนิวรณ์มันก็กลุ่มรุม
อืมเจ้าค่ะ
หรือแม้แต่บางทีเรายินดีในการเคลิ้มหลับ นะคำว่ายินดีในการเคลิ้มหลับนี่คือหมายความว่า
อืม
แบบ ถึงเวลาต้องตื่นแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ง่วงแล้วแต่ว่าก็ขอต่ออีก5นาทีอย่างเงี้ย ขอต่ออีก10นาทีอย่างเงี้ยไอ้ความที่ขอต่ออีกเนี่ยมันเป็นลักษณะของความที่ มันขี้เกียจนะเป็นลักษณะของถีนมิทธะคือความง่วงซึม นะจิตใจมันก็จะแบบไม่ตั้งมั่นได้ นะเป็นนิวรณ์ลักษณะนั้นไป
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของเครื่องร้อยรัดตรงนี้นะคุณใจ ที่พระพุทธเจ้าอธิบายแยกแยะไว้10อย่างเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเราจะไปพยายามเจาะจงว่าฉันจะตัดตรงนี้ฉันจะตัดตรงนี้นั้นฉันจะละตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เจ้าค่ะ
คือจุดที่เราจะตัดมันได้เนี่ยคือเราปฏิบัติตามมรรคแปด เราปฏิบัติตามมรรคแปด แต่คือไม่ใช่เราพยายามจะไปหาเนี่ยเอ๊ะมานะของฉันอยู่ไหน วิจิกิจฉาฉันอยู่ตรงไหนหรือว่าความฟุ้งซ่านฉันอยู่ตรงไหนคือไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราต้องสร้างเหตุในการที่จะระงับตรงนั้น
เจ้าค่ะ
นะระงับไอ้เจ้าอกุศลธรรมเหล่านี้เราสร้างเหตุให้ถูก ซึ่งเหตุในการที่จะเอาสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมเหล่านี้ไอ้เจ้าสังโยชน์หรือว่านิวรณ์ออกไปได้เนี่ยคือเราปฏิบัติตามมรรคแปด แต่ถ้าพูดกว้างๆคือศีลสมาธิปัญญา
เจ้าค่ะ
เราปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติไปแล้วนิวรณ์ก็จะค่อยละไปได้ นิวรณ์ละไปได้จิตเราเป็นสมาธิมีปัญญามากขึ้นมีความเฉียบคมมีความเฉียบแหลมมันก็จะค่อยละไอ้เจ้าเครื่องร้อยรัด จะเบื้องต่ำเบื้องสูงก็ค่อยละไปละไป ในกระบวนการมันคือตรงนี้ว่าคือเราไม่ได้ไปพิจารณาดูไอ้ตรงว่ามันไม่ดีตรงไหนเข้าใจไหมแต่เราทำไอ้ตรงที่มันดี
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทำตรงที่มันดีก็คือทำเรื่องของศีลสมาธิปัญญาให้มันดี
เจ้าค่ะ
ให้มันดีทำอยู่บ่อยๆทำอยู่อย่างต่อเนื่องทำอย่างติดต่อไม่ขาดสายทำอย่างประณีตทำอย่างเอาใจใส่ทำอย่างชนิดที่เรียกว่าให้ชำนาญ เราจะสามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะความลึกล้ำในธรรมวินัยนี้เนี่ยคุณใจพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับไหลทะเล นะไหลทะเล
เป็นยังไงเจ้าค่ะ
มันก็จะค่อยๆลาดลงไปลาดลงไป
อืมเจ้าค่ะ
นะลึกลงไปลึกลงไปจนถึงจุดนึงมันพลุบเลย นะพลุบเลย
อืมอืมอืม
นะเพราะฉะนั้นคือเหมือนกับไอ้เจ้าสังโยชน์เครื่องร้อยรัดสิบอย่างที่ว่ามาเนี่ย มันก็จะค่อยลึกลงไปแน่นเข้าไปใช่ไหมมันรัดเราเนี่ยแต่ถ้าเราแซะออกแซะออกมันก็จะค่อยแซะออกบางๆก่อนๆนี่ออกไปก่อน
เจ้าค่ะ
นะแรกๆ 2-3 อย่างแรกออกไปก่อนนะค่อยๆแซะไปแซะไปมันก็จะค่อยลึกลงลึกลงลึกลงไอ้ที่มันรัดแน่นเข้ามันก็จะค่อยคลายออกคลายออกคลายออก นะค่อยเป็นค่อยไปเป็นไปตามลำดับนะการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการฝึกที่เป็นไปตามลำดับท่านว่าอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะแล้วก็เป็นการฝึกที่เรียกว่าเราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองนะเจ้าค่ะ
ใช่เป็นสิ่ง
คือต้องปฏิบัติเจ้าค่ะ
ใช่เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนคือถ้าอาศัยอาตมาเล่าให้ฟังหรือว่าคุณเตือนใจเล่าประสบการณ์ของตัวให้ฟังโอเคคนฟังก็โอเคเข้าใจแต่ว่าเข้าใจในระดับสมองเข้าใจในระดับหู
อืม อืม
ที่เป็นความเข้าใจที่ใคร่ครวญเอา
เจ้าค่ะ
จะเอาความเข้าใจตรงนี้มาเป็นความเข้าใจของตัวเองได้อันนี้คือฉันก็ต้องเอาธรรมะนี่มาเข้าสู่ใจดู เอาศีลมาทรงไว้ในใจดูเอาสมาธิมาทรงไว้ในใจดูเอาปัญญามาทำให้เกิดขึ้นดู นะแล้วมันจะถึงรู้อ๋อที่เขาพูดมันเป็นงี้
เจ้าค่ะ
นะมีความแจ่มแจ้งขึ้นมาได้
สาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะก็คิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเลยที่ตามรับฟังรายการธรรมรับอรุณ ในเช้าวันนี้คงจะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณจักริดได้เขียนถามมาในรายการนะคะและตัวดิฉันเองก็ได้กระจ่างเยอะมากเลยทั้งที่ปฏิบัติธรรมมาแล้วก็ 8-9 ครั้งก็ยังคิดว่ายังมีอะไรที่สงสัยอยู่ก็คิดว่าต้องทำอย่างที่พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนแนะนำล่ะค่ะว่าไม่ละความเพียรแล้วก็จะต้องหมั่น ทำให้เกิดศีลสมาธิปัญญาเรื่อยๆขึ้นไปเราก็จะมีวันที่จะสามารถหลุดพ้นกันได้อย่างแท้จริง นะคะก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ เจริญพรถูกต้อง
เจ้าค่ะก็เช้าวันนี้เวลาหมดลงแล้วเจ้าค่ะคงจะต้อง ขออนุญาตนำท่านผู้ฟังกราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนนะเจ้าค่ะพรุ่งนี้เช้าเรียนเชิญท่านผู้ฟังมาพบกับดิฉันและพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการสากัจฉาในรายการธรรมรับอรุณนะคะสำหรับเช้าวันนี้ขอกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ